สวัสดีค่ะ ลิสานะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Reading People Lie Detection นะคะ โดยที่ในคลิปต่างๆเหล่านี้ ลิสาจะมาให้ความรู้เรื่องการอ่านคนแล้วก็การจับโกหกค่ะ เรายังอยู่ในซีรีส์ของการออกเดทอยู่นะคะ ครั้งที่แล้วเราพูดกันไปถึงว่าเราจะดูรู้ได้ไงว่าคนที่เราไปออกเดทด้วยชอบเรา คราวนี้เรามาพูดกันถึงการนั่งบ้าง การเลือกที่นั่ง ถ้าเราไม่รู้จักเขา เราเพิ่งจะไปออกเดทกันครั้งแรก ลิสาแนะนำเลยค่ะให้นั่งตรงข้าม เพราะการนั่งตรงข้ามเนี่ยค่ะทำให้เราเห็นทุกอย่างเลยอย่างถนัดนะคะ การนั่งตรงข้ามกันนะคะทำให้เรา observe เขาได้ดีมาก แล้วนี้เป็นอะไรที่ลิสาสอนมาตลอดไม่ว่าจะเป็นด้านการเจรจาต่อรอง หรือการอ่านคน ดังนั้นในการออกเดทก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่รู้จักเขาการนั่งตรงข้ามดียังไงรู้ไหมคะ อย่างแรกทำให้เราอ่านเขาได้อย่างละเอียดนะคะ เห็นหมดเลยว่าเขาทำท่าอะไรบ้าง อย่างที่สองนะคะ ไม่ mislead ไม่ mislead แปลว่าไม่ทำให้เขาเข้าใจผิดว่าเอ้ยเราชอบเขาแล้วนะ แล้วก็อย่างที่สามเป็นการรักษา personal space นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่สองที่ลิสาบอกว่ามันเป็นการที่ไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเราชอบเขาแล้ว เพราะว่าการนั่งตรงข้ามกันเนี่ยค่ะ มันยังเป็นการฟาดฟันอยู่ เรายังไม่ได้เป็นพวกเดียวกัน เมื่อไหร่ที่เราเป็นพวกเดียวกัน หรือเราเป็นแฟนกันแล้ว หรือเราชอบกันแล้ว พื้นที่มันจะลด ดังนั้นเราจะย้ายที่นั่งนะคะ เป็นย้ายที่นั่งมาอยู่ข้างซะมากกว่า ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าเมื่อคนไปออกเดทครั้งครั้งแรกๆ ส่วนใหญ่จะนั่งตรงข้ามกัน หลังจากนั้นเราจะเห็นว่าเริ่มที่จะขยับมาติดกันมากขึ้น หรือบางคนไปนั่งโซฟาด้วยกันเลย พื้นที่ค่ะ ระยะห่าง พื้นที่และระยะห่างมีความสำคัญมาก และเป็นตัวส่งเมสเซจค่ะ ว่าฉันสนใจคุณแค่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าออกเดทครั้งแรก รักษาระยะห่างไว้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปของอลิสาสามารถคลิกไลค์แล้วก็แชร์ แล้วก็ตามดูได้ทุกคลิปเลยค่ะ ใน YouTube นะคะ ซึ่งลิงก์อยู่ใน Comment Box แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ